Retro Now เรื่องใหม่เก่า เล่าไปด้วยกัน
สิ่งที่คุณรู้คือภาพลวงตา สิบห้า เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง โลกจารึกว่าเรือที่ไม่มีวันจมอย่างไททานิคพ่ายแพ้ให้กับภูเขาน้ำแข็ง ผู้คนกว่า พันห้าร้อย ชีวิตต้องจบชีวิตลงในมหาสมุทรที่หนาวเหน็บ นั่นคือสิ่งที่หนังสือเรียนสอนเรา และนั่นคือสิ่งที่ภาพยนตร์บอกเรา แต่จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าผมบอกว่า ภูเขาน้ำแข็งอาจเป็นแค่ส่วนปลายของยอดภูเขาน้ำแข็งแห่งความลับที่ใหญ่กว่านั้น จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเรือที่จมไม่ใช่ไททานิค และจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าโศกนาฏกรรมครั้งนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นการฆาตกรรมหมู่ที่วางแผนมาอย่างแนบเนียนที่สุดในศตวรรษ ใน สามสิบ นาทีต่อจากนี้ ผมจะพาคุณดำดิ่งลงไปลึกกว่าก้นมหาสมุทรแอตแลนติก เพื่อแยกแยะระหว่างความจริงที่ถูกซ่อนกับทฤษฎีลวงโลก เตรียมใจให้พร้อม เพราะหลังจากจบคลิปนี้ คุณจะมองเรือไททานิคไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
แฟ้มลับที่ หนึ่ง ไฟนรกที่ซ่อนเร้น The Hidden Fire
เรามาเริ่มกันที่เรื่องจริงที่น่าตกใจที่สุดและมีหลักฐานยืนยันชัดเจนครับ เรารู้ว่าเรือชนน้ำแข็ง แต่คุณรู้ไหมว่า ก่อนที่ไททานิกจะแล่นออกจากท่าเรือเซาท์แฮมป์ตัน มันกำลังไฟไหม้อยู่แล้ว ใช่ครับ ไฟไหม้ในหมเก็บถ่านหินหมายเลข หก หรือ Coal Bunker หก ซึ่งไหม้มาตั้งแต่เรือออกจากอู่ที่เบลฟาสต์แล้ว ไฟจากถ่านหินไม่ใช่เรื่องเล่นครับ ความร้อนของมันสูงถึง พัน องศาเซลเซียส มันร้อนจนทำให้ผนังเหล็กกล้าของเรือบริเวณนั้น เปราะบางลงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์กุญแจคนเดียวที่ฆ่าคน พันห้าร้อย ศพ The Missing Key นอกจากเรื่องไฟไหม้ ยังมีความผิดพลาดเล็กๆ ที่กลายเป็นโศกนาฏกรรมระดับโลกครับ คุณเคยสงสัยไหมว่า คืนนั้นท้องฟ้าเปิดไม่มีหมอกทำไมยามเฝ้าสากระโดงเรือ ถึงมองไม่เห็นภูเขาน้ำแข็งลูกยักษ์ จนกระทั่งมันสายเกินไปคำตอบอยู่ที่กุญแจดอกเดียวครับ ก่อนเรือออกเดินทาง มีการสับเปลี่ยนตำแหน่งเจ้าหน้าที่กระทันหัน เจ้าหน้าที่ชื่อเดวิดแบลร์ถูกย้ายตัวออก แต่ด้วยความรีบร้อน เขาเผลอติดกุญแจตู้เก็บของสำคัญใส่กระเป๋าเสื้อกลับบ้านไปด้วย ตู้นั้นคือตู้เก็บกล้องส่องทางไกลครับทำให้ในคืนวันเกิดเหตุ ยามบนสากระโดงเรือไม่มีกล้องส่องทางไกลใช้ พวกเขาต้องใช้ตาเปล่า เพ่งมองฝ่าความมืด ผู้รอดชีวิตที่เป็นยามบอกภายหลังว่า ถ้าเรามีกล้องส่องทางไกล เราคงเห็นภูเขาน้ำแข็งก่อนหน้านั้น และเรือคงหักหลบได้ทัน คิดดูสิครับ ชีวิตคน พันห้าร้อย คน แลกกับความสะเพร่าเรื่องกุญแจแค่ดอกเดียว นอกจากเรื่องไม่มีกล้องส่องทางไกลแล้ว ธรรมชาติเองก็เหมือนจะเล่นตลกกับไททานิกในคืนนั้นด้วยครับ นักประวัติศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ค้นพบทฤษฎีที่น่าทึ่งที่เรียกว่า Cold Water Mirage หรือภาพลวงตาจากน้ำเย็น คืนนั้น กระแสน้ำอุ่น Gulf Stream ปะทะกับกระแสน้ำเย็นแลบราดอร์ทำให้อากาศเหนือน้ำมีอุณหภูมิต่างกันสุดขั้ว ปรากฏการณ์นี้ทำให้แสงหักเห จนเกิดเส้นขอบฟ้าปลอมขึ้นมาครับ มันเหมือนมีหมอกล่องหนที่พรางตาไว้ทำให้ภูเขาน้ำแข็งที่ควรจะเห็นได้ชัด กลับกลืนหายไปกับฉากหลังที่เป็นท้องฟ้ามืดมิด กว่ายามบนเสากระโดงจะมองเห็นภูเขาน้ำแข็งจริง ๆ ก็ตอนที่เรือแล่นเข้าไปใกล้จนอยู่ในระยะเผาขนแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่มีใครเห็นกำแพงน้ำแข็งยักษ์ที่อยู่ตรงหน้า จนกระทั่งวินาทีสุดท้าย เรือปีศาจที่เพิกเฉย The ship that watched them die แต่เรื่องที่เจ็บปวดที่สุดในค่ำคืนนั้นไม่ใช่การชน แต่มันคือความจริงที่ว่า มีเรือลำอื่นจอดอยู่ใกล้ๆ แต่ไม่ยอมมาช่วย ห่างออกไปแค่ สิบถึงยี่สิบ ไมล์มีเรือสินค้าชื่อ เอส เอส Californian จอดนิ่งอยู่ท่ามกลางทุ่งน้ำแข็ง กัปตันเรือแคลิฟอร์เนียนเห็นแสงไฟจากไททานิกชัดเจน เห็นแม้กระทั่งพลุสัญญาณขอความช่วยเหลือที่ยิงขึ้นฟ้าถึง แปด นัด แต่เขากลับบอกลูกเรือว่า นั่นคงเป็นพลุฉลองปาร์ตี้ของคนรวยบนเรือลำนั้นแหละ อย่าไปสนใจเลย และที่น่าเจ็บใจกว่านั้น พนักงานวิทยุของเรือแคลิฟอร์เนียนเพิ่งจะปิดเครื่องวิทยุ และถอดหูฟังเพื่อนอนหลับไปเพียงแค่ สิบ นาที ก่อนที่ไททานิกจะส่งสัญญาณ เอส โอ เอส แรก ถ้าเพียงแค่เขาเข้านอนช้ากว่านั้นนิดเดียว หรือถ้ากัปตันเอะใจสักนิด เรือแคลิฟอร์เนียนอาจจะแล่นมาถึง และช่วยชีวิตคนได้เกือบทั้งหมด แต่มันก็เป็นได้แค่คำว่า ถ้า ที่ไม่มีวันเป็นจริง และจุดพีคคืออะไรรู้ไหมครับ เจ้าของเรือรู้เรื่องนี้ดี แต่แทนที่จะซ่อม พวกเขากลับสั่งให้หันเรืออีกด้านหนึ่งเข้าเทียบท่า เพื่อไม่ให้ผู้โดยสารเห็นรอยไหม้สีดำยาวเหยียดที่ข้างลำเรือ และตำแหน่งที่ไฟไหม้จนเหล็กเปราะนั้น คือตำแหน่งเดียวกันที่ภูเขาน้ำแข็งพุ่งเข้าชนพอดี นี่ไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิด แต่นี่คือความประมาทที่ถูกปกปิดไว้ ถ้าเหล็กตรงนั้นแข็งแรงปกติ ไททานิกอาจจะแค่บุบสลาย แต่ไม่ถึงกับฉีกขาดจนจมลงก็ได้
แฟ้มลับที่ สอง นวนิยายรู้อนาคต The Prophecy
ถ้าเรื่องไฟไหม้ยังไม่ทำให้คุณขนลุก เรื่องนี้อาจทำให้คุณสงสัยในเรื่องของโชคชะตา ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปด ร้อยเก้าสิบแปด หรือ สิบสอง ปีก่อนที่ไททานิกจะจม มีนักเขียนไส้แห้งคนหนึ่งชื่อ มอร์แกนโรเบิร์ตสัน เขียนนวนิยายชื่อ Futility ความไร้ประโยชน์ ในเรื่องเขาเล่าถึงเรือสำราญลำใหญ่ที่สุดในโลกที่มนุษย์สร้างขึ้น และเคลมว่า ไม่มีวันจม เรือลำนั้นชื่อไททัน ไททัน ยาว แปดร้อย ฟุต ไททานิกยาว แปดร้อยแปดสิบสอง ฟุต ทั้งคู่มีเรือชูชีพไม่พอเหมือนกัน ทั้งคู่แล่นออกจากอังกฤษเหมือนกัน และจุดจบ เรือไททันชนภูเขาน้ำแข็งทางกราบขวา ในเดือนเมษายนที่มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ เหมือนไททานิกเป๊ะเลย คำถามคือ มอร์แกนโรเบอร์สันรู้อนาคตได้อย่างไร หรือนี่คือคำเตือนจากจักรวาลที่มนุษย์มองข้าม หรือมันเป็นแค่ความบังเอิญที่แม่นยำที่สุดในโลก
ปล่องไฟจอมปลอม The Fake Funnel ความโอหังของมนุษย์ไม่ได้หยุดแค่คำว่าไม่มีวันจมครับ คุณลองสังเกตภาพเรือไททานิกดีๆ คุณจะเห็นปล่องไฟสี่ปล่อง ตั้งตระหง่าน ดูทรงพลังและรวดเร็วใช่ไหมครับ แต่ความจริงที่น่าตกใจคือ ปล่องไฟที่ สี่ เป็นของปลอมครับ มันไม่ได้เชื่อมต่อกับเตาเผาถ่านหินเลย มันไม่ได้พ่นควันดำออกมาเหมือนอีกสามปล่องแรก วิศวกรสร้างมันขึ้นมาเพียงเพราะความเท่และการตลาดล้วนๆ ในยุคนั้นคนเชื่อว่าเรือที่มีสี่ปล่อง คือเรือที่เร็วและปลอดภัยกว่า บริษัท White Star Line เลยยอมเสียเงินสร้างปล่องหลอกๆนี้ขึ้นมา เพื่อให้เรือดูสมมาตรและยิ่งใหญ่กว่าคู่แข่ง ข้างในปล่องนั้นเอาไว้ใช้ระบายอากาศจากห้องครัว และใช้เป็นห้องเก็บเก้าอี้อาบแดด นี่คือสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดว่าพวกเขาห่วงภาพลักษณ์มากกว่าความจริง แฟ้มลับที่ สาม การสลับเรือลวงโลก The Great Switch ตอนนี้เราจะก้าวข้ามเส้นจากความจริง เข้าสู่โลกของทฤษฎีสมคบคิดที่โด่งดังที่สุดครับ มีคนจำนวนมากเชื่อว่า เรือที่นอนสงบนิ่งอยู่ก้นมหาสมุทรตอนนี้ ไม่ใช่ไททานิก แต่เป็นเรือแฝดพี่ที่ชื่อว่าโอลิมปิก เรื่องมีอยู่ว่า เรือโอลิมปิกเกิดอุบัติเหตุชนกับเรือรบจนเสียหายหนัก และประกันไม่จ่าย บริษัทไวท์สตาร์ไลน์กำลังถังแตก พวกเขาจึงวางแผนสลับเรือ เอาเรือโอลิมปิกที่พังๆมาซ่อมสีนิดหน่อย แปะป้ายชื่อว่าไททานิก แล้วส่งออกไปเพื่อตั้งใจให้เกิดอุบัติเหตุ เพื่อหวังเงินประกันก้อนโต หลักฐานที่ทฤษฎีนี้อ้างถึงคือจำนวนหน้าต่างของเรือที่จม ดันไปตรงกับแบบของเรือโอลิมปิก และซากเรือที่ก้นทะเล มีคนอ้างว่าเห็นสีที่ป้ายชื่อหลุดร่อนออกมา เผยให้เห็นตัวอักษร M และ P ซ่อนอยู่ข้างใต้ ซึ่งมาจากคำว่าโอลิมปิก ฟังดูน่าเชื่อใช่ไหมครับ แต่ผมต้องย้ำตรงนี้ว่า นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ไม่เชื่อทฤษฎีนี้ เพราะมีการค้นพบหมายเลขประจำเครื่อง สี่ศูนย์หนึ่ง บนชิ้นส่วนซากเรือ ซึ่งเป็นรหัสของไททานิคโอลิมปิกคือ สี่ร้อย แต่มันก็ยังเป็นเรื่องเล่าที่ชาวเน็ตทั่วโลกยังถกเถียงกันไม่จบจนถึงทุกวันนี้ แฟ้มลับที่ สี่ แผนสังหารตั้งธนาคารโลก The Federal Reserve Plot มาถึงทฤษฎีสุดท้ายที่มืดมนและโหดร้ายที่สุด เพราะมันเกี่ยวข้องกับเงินและอำนาจระดับโลก คุณรู้ไหมว่า เจ พี Morgan มหาเศรษฐีเจ้าของเรือไททานิคตัวจริง มีกำหนดการต้องขึ้นเรือเที่ยวปฐมฤกษ์นี้ด้วย แต่จู่ๆในวินาทีสุดท้าย เขาขอยกเลิกการเดินทางโดยอ้างว่าป่วย แต่มีคนเห็นเขาไปนั่งจิบไวน์อยู่กับภรรยาลับที่ฝรั่งเศสอย่างสบายใจ แล้วใครที่ขึ้นเรือไปแทน คำตอบคือ คู่แข่งทางธุรกิจของเขา จอห์น เจคอบ แอสเตอร์ซี อิซิดอร์ สตราส และเบนจามิน กุกกินแฮม ซึ่งทั้งสามคนนี้คือแกนนำมหาเศรษฐีที่คัดค้านการตั้งธนาคารกลางสหรัฐหรือ Federal Reserve อย่างหัวชนฝา ทฤษฎีนี้เชื่อว่า เจ พี Morgan ซึ่งสนับสนุนการตั้งธนาคาร วางแผนให้เรือลำนี้เป็นหลุมศพลอยน้ำเพื่อกำจัดศัตรูทั้ง สาม คนในคราวเดียว และผลลัพธ์คืออะไรครับ หลังจาก สาม คนนี้เสียชีวิตไปกับไททานิค ในปีถัดมา หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ธนาคารกลางสหรัฐก็ถูกก่อตั้งขึ้นได้สำเร็จ มันเป็นแค่ความโชคดีของ เจ พี Morgan หรือเป็นแผนฆาตกรรมที่แนบเนียนที่สุดในประวัติศาสตร์ คำสาปมัมมี่ The Curse of Amenra นอกจากทฤษฎีการเมืองแล้ว ยังมีอีกเรื่องเล่าที่ขนลุกไม่แพ้กัน นั่นคือตำนานคำสาปฟาโรห์ครับ มีข่าวลือหนาหูว่า ในห้องเก็บสินค้าใต้ท้องเรือไททานิก มีการขนส่งวัตถุโบราณชิ้นหนึ่งมาด้วย นั่นคือฝาโลงมัมมี่นักบวชหญิงแห่งอามุนพา หรือ Unlucky Mummy ที่ขึ้นชื่อว่าเรื่องความเฮี้ยน ใครครอบครองต้องมีอันเป็นไป ในคืนก่อนเรือล่ม มีผู้โดยสารเล่าว่าวิลเลียมสเตียตนักเขียนเรื่องลี้ลับที่อยู่บนเรือ ได้เล่าเรื่องคำสาปนี้ให้คนอื่นฟังในห้องอาหารค่ำ สร้างความหวาดกลัวให้ทุกคน
แม้ภายหลังจะมีการพิสูจน์ว่ามัมมี่จริง ๆ ยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ในอังกฤษ แต่หลายคนก็ยังเชื่อว่า ความโชคร้ายที่ประดังเข้ามาหาไททานิกแบบผิดธรรมชาติ ทั้งไฟไหม้ ลืมกุญแจ ชนน้ำแข็ง เรือช่วยไม่มา อาจเป็นเพราะมีพลังงานบางอย่างที่เรามองไม่เห็น ร่วมโดยสารมาด้วยในเที่ยวเรือมรณะนี้
ผู้พิทักษ์แสงสว่าง The Light Stayed On ท่ามกลางความเห็นแก่ตัวและการเมือง ยังมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ถูกลืม แต่พวกเขาคือฮีโร่ตัวจริงของค่ำคืนนั้นครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเรือที่กำลังจมถึงยังมีไฟเปิดสว่างอยู่จนถึงวาระสุดท้าย ก่อนที่เรือจะหักครึ่ง นั่นเป็นเพราะทีมวิศวกรและช่างไฟฟ้าครับ ในขณะที่น้ำทะลักเข้าท่วมห้องเครื่อง พวกเขาไม่ได้วิ่งหนีขึ้นเรือชูชีพ แต่พวกเขากลับลงไปลึกขึ้น เพื่อป้อนถ่านหิน และประคองเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้ทำงานนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทำไมนะครับ เพราะถ้าไฟดับ ความโกลาหลจะเกิดขึ้นทันที การอพยพคนในความมืดจะทำได้ยาก และวิทยุขอความช่วยเหลือก็จะใช้การไม่ได้ พวกเขายอมแลกชีวิตตัวเอง ยื้อเวลาแสงสว่างไว้ เพื่อให้ผู้โดยสารข้างบนมีโอกาสรอดเพิ่มขึ้นแม้เพียงเสี้ยววินาที และบทสรุปที่น่าเศร้าคือ วิศวกรทั้ง สามสิบห้า คนของเรือไททานิค ไม่มีใครรอดชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว พวกเขาจมลงไปพร้อมกับเรือ พร้อมกับหน้าที่ที่สมบูรณ์แบบจนถึงวินาทีสุดท้าย
ความจริงที่ก้นสมุทร ไม่ว่าเรือลำนั้นจะเป็นไททานิคหรือโอลิมปิก ไม่ว่ามันจะจมเพราะไฟไหม้ เพราะคำสาป หรือเป็นทฤษฎีสมคบคิดของใครก็ตาม หรือเพราะแผนการร้ายของใครบางคน ความจริงข้อเดียวที่ไม่เคยเปลี่ยนคือโศกนาฏกรรมของชีวิตกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชีวิตที่ต้องสูญเสียไป เรื่องราวของไททานิคสอนให้เรารู้ว่า ความโอหังของมนุษย์ที่กล้าท้าทายธรรมชาติด้วยคำว่า ไม่มีวันจม มักจบลงด้วยหายนะเสมอ และบางครั้งประวัติศาสตร์ที่เราเรียนรู้ อาจเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งที่โผล่พ้นน้ำ ส่วนความจริงที่น่ากลัวกว่านั้น อาจยังนอนนิ่งสงบอยู่ในความมืดมิดใต้ท้องทะเล รอให้ใครสักคนได้ไปค้นพบ ขอบคุณที่ร่วมดำดิ่งค้นหาความจริงไปกับเรา ถ้าคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้งแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และแชร์คลิปนี้ให้โลกได้รับรู้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ